ผมอยากให้ดูภาพนี้สักนิดหนึ่งเพราะล่าสุดเนี่ย โฆษกของเขมรก็คือมารีเขาอ้างว่า
ค่ะ
สวีเดนเนี่ยไม่ได้ขายกริพเพนให้กับเราแล้ว
ค่ะ
เอาภาพนี้ก่อนนะทีมงานขอพาไปชมกริพเพนก่อน
อืม
เข้าใจว่าเขมรก็ดูช่อง8เขาจะมอนิเตอร์สื่ออันนี้ตามข้อมูลเขาก็ดูหมดว่าสื่อช่องไหนเนี่ยรายงานบ้านเขายังไงเนี่ยนะฮะเปิดภาพทางด้านของนาวาอากาศเอกณัฐวุฒิดวงสูงเนินซึ่งท่านเป็นผู้บังคับการกองบิน7แล้วก็เป็นนักบิน f16 กับกริพเพนเนี่ยนะฮะซึ่งในภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่พี่วาสนานานุ่วมได้มีการลงเอาไว้เนี่ยนะฮะใน YouTube เนี่ยนะฮะ เจอไหมเอ่ย เดี๋ยวลองดูภาพนี้ก่อนนะ นี่ลองดูภาพนี้สักนิดหนึ่งนะ ซึ่งในคลิปของ YouTube นี่ฮะ มีเสียงไหมให้ดูสักนิดหนึ่ง เพราะเรากำลังบอกกับโลกว่าคุณกำลังฝังทุ่นระเบิด และเมื่อวานจำได้ใช่ไหมฮะอดีตทหารเก่าพลโทนันทเดชบอกวิธีจัดการคือมันไม่หยุดก็บอมมันลงไปตรงจุดที่มันฝังทุ่นระเบิดแล้วเราเองเนี่ยเราก็มีศักยภาพดีกว่าแต่เราไม่ได้ไปบอมแบบชาวบ้านนะเราบอมจุดที่มันฝังทุ่นระเบิดจริงๆมันจะมีเพจตัวหนึ่งเดี๋ยวลองดูหน่อยไอ้ที่ตรงปราสาทตาเมือนทมตาควายทีมงานจำได้ไหมเอ่ยที่ถอยล่นมา30 เมตรที่บอกว่าตรงจุดนั้นเนี่ยรอบแนวเขามันฝังทุ่นระเบิดคือล่าสุดอย่างนี้ถามว่าทำไมให้ดูกริพเพนเพราะวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับภาพกริพเพนเนี่ยจะเป็นภาพสำคัญเพราะล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับสำนักข่าวสแกนเอเชียเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดเผยรายละเอียดการซื้อขายเครื่องบินกริพเพนระหว่างสวีเดนแล้วก็ไทยนะครับนี่ขวามือคุณผู้ชมดูตรงขวามือนะไอ้ที่ปราสาทตาควายจำได้ใช่ไหมเขมรมันไปตั้งป้อมอยู่ในตัวปราสาทแล้วเราถอยออกมาอีก30 เมตรแล้วเราก็พบว่าตลอดแนวก่อนถึงป้อมปราสาทเนี่ยมันวางทุ่นระเบิดเมื่อวานนี้พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์เนี่ยนะฮะท่านก็เลยเล่าให้ช่อง8ฟังบอกว่าวันนี้ทหารเราเหยียบทุ่นระเบิดอีกแล้วเป็นคนที่5วิธีการคือเราก็ต้องประจานให้นานาชาติรู้ว่าเอ็งเนี่ยยังวางทุ่นระเบิดอยู่แต่ถ้าสมมติมันไม่หยุดแล้วการข่าวรู้ว่ามันไม่หยุดเพราะท่านทำการข่าวมาก่อนท่านบอกเราก็ไปบอมทิ้งเลยเครื่องบินเราก็มีแต่เราไม่ได้ไปบอมคนเขาเราบอมตรงจุดที่มันฝังทุ่นระเบิดทั้งหมดอย่างน้อยๆก็ให้เขมรรู้ศักยภาพว่าเฮ้ยมันต้องหยุดทำได้แล้วแล้วเราก็ไม่ได้ถือว่าเราละเมิดเพราะคุณยังไม่หยุดวางทุ่นระเบิดวันนี้กริพเพนกลับมาตรงนี้นะฮะเปิดกริพเพนเต็มๆหน่อย และเดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่งคือมันมี fake news ของเขมรเนี่ยคุณผู้ชมฮะไปลงเอาไว้ในทำนองว่าทางด้านสวีเดนเนี่ยเขาไม่ให้กริพเพนเขาไม่ขายเราแล้วแล้วปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยสื่อเมืองนอก เขาก็เลยรายงานเพิ่มเติมเข้ามาอย่างสำนักข่าวสแกนเอเชียบอกว่าพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศท่านเดินทางไปยังสวีเดนเมื่อวันที่ 25 สิงหาเพื่อไปลงนามทำอะไร
ไปจัดซื้อเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์กริพเพน
ไม่ใช่
ของบริษัทซาบจำนวน 4 ลำค่ะ โดยมีรัฐมนตรีกลาโหมสวีเดนเข้าร่วมพิธีลงนามในฐานะสักขีพยานด้วย โดยสำนักข่าวสแกนเอเชียรายงานด้วยนะคะว่าข้อตกลงนี้ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีของไทยในวันที่ 5 สิงหาคม ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 19,500 ล้านบาทสำหรับเครื่องบินและระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องและสำนักข่าว The Nation ก็ยังระบุด้วยว่าในข้อตกลงยังรวมไปถึงสิ่งชดเชยทางการค้าในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์และแพ็กเกจถ่ายโอนเทคโนโลยีซึ่งมีมูลค่ากว่า 100,000 ล้านบาทมากกว่ามูลค่าของเครื่องบินหลายเท่าค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็กำลังจะบอกว่าศักยภาพของกองทัพอากาศวันนี้ไม่ได้น้อยหน้าเพราะวันนี้เราก็ต้องให้เห็นว่าเรามีกริพเพนและค้างภาพกริพเพนแบบเป็นๆเอาไว้นะที่เคลื่อนไหวเมื่อวานนี้กองทัพอากาศผมไม่รู้ว่าเรียกส่งสัญญาณหรือเปล่ากองทัพอากาศเนี่ยเขาลงภาพเอาไว้คุณผู้ชมถ้าใครดูไม่ทันย้อนกลับไปหน่อยเพจกองทัพอากาศไทยให้ดูสักนิดนึงนะเดี๋ยวค้างกริพเพนไว้ก็ได้จากทีมงานเอากริพเพนค้างไว้ก่อนคือเขมรกำลังมอนิเตอร์ข่าวประเทศไทยอยู่จะได้รู้ว่าฉันมีแล้วนะตกลงซื้อแล้วนะ3ลำนะแล้วเมื่อวานนี้ศักยภาพประเทศฉันนะคือไทยแลนด์หรือพวกเองเรียกว่าเสียมเนี่ยนะฮะนี่ฮะ
ค่ะ
เจอไหมเอ่ยทีมงานผมนี่ขวามือเมื่อวานนี้กองทัพอากาศก็ประกาศศักดาให้เห็นก่อนเมื่อทหารเราเหยียบทุ่นระเบิดกองทัพอากาศก็ลงให้เห็นเพราะเขมรจะรู้ศักยภาพ f16 นะฮะว่าภูมะเขือโดนเข้าไปแล้วเป็นยังไงหรือแม้แต่การประเมินตัวเลขที่เขมรตายไม่ต่ำกว่า 2,000 ศพเนี่ยนะฮะนั่นคือศักยภาพจากเครื่องบินล่าสุด กลับมาเมื่อทหารเราสูญเสียขาคุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยต้องแจ้งให้ทราบทางด้านสิบเอกธีรพลเพียรขันทีนะฮะ
ค่ะ
ท่านเป็นทหารพรานและเสียขาซ้ายจากการเหยียบทุ่นระเบิด PMN2 ของกัมพูชาปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมครับทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านเดินทางไปเยี่ยมแต่เห็นบอกท่านขอไปเป็นการส่วนตัวเราก็เลยไม่สามารถบันทึกภาพท่านได้เพราะเมื่อวานนี้แม่ทัพภาค 2 ไปเยี่ยมล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับลูกพี่ลูกน้องของสิบเอกธีรพลทหารพรานซึ่งสูญเสียขาซ้ายไปปรากฏว่าการเจอครั้งนี้คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าสิบเอกธีรพลเนี่ยแกร้องไห้เลยเราเพิ่งทราบอย่างหนึ่งประวัติเก่าสิบเอกธีรพลเคยเจออะไรจำได้ไหม
เห็นบอกเป็นทหารพรานเหมือนกัน
เขาโดนระเบิดที่หัวคุณผู้ชมฮะแล้วเขารอดตายกลับมานั่นคือประวัติเก่าของเขาซึ่งเราก็เพิ่งรู้โดยทางด้านของพี่สำเนียงเนี่ยแหละเป็นญาติของสิบเอกธีรพลเล่าวีรกรรมเก่าให้ฟังนี่ผมต้องชื่นชมแกมากๆนะเพราะเราเนี่ยคนทำข่าวเราไม่รู้หรอกว่าทหารคนหนึ่งเนี่ยภูมิหลังเขาทำอะไรเพื่อแผ่นดินไทยบ้างแต่พอวันนี้เราฟังจากพี่สำเนียงคุณผู้ชมรู้ไหมว่าแกเคยรบกับสงครามไทยกัมพูชาเมื่อปี
ค่ะ
54 แล้วสิบเอกธีรพลที่ท่านเห็นเนี่ยนะคนเนี้ย
ค่ะ
โดนระเบิดเฉียดหัวเป็นกระสุนปืนใหญ่นะฮะและปรากฏตอนนั้นแกก็รอดตายมาทีหนึ่งและครั้งนี้แกเหยียบทุ่นระเบิดอีกแล้วแกมาเจอกับลูกพี่ลูกน้องคือพี่สำเนียงเดี๋ยวมันจะมีภาพตอนที่ สิบเอกธีรพลแกร้องไห้เพราะพี่สำเนียงเนี่ยเข้าไปบอกว่าเฮ้ยเอาจริงเองเนี่ยใจกล้าหาญมากเองถือว่าเองใจเด็ดมากเพราะสิบเอกธีรพลเนี่ยตอนแรกที่เจอพี่สำเนียงเนี่ยคือแกบอกว่าผมพลาดฝ่ายตรงข้ามคือเขมรมันแอบวางระเบิดตรงเส้นทางที่ผมลาดตระเวนทุกวันแล้วผมเดินนำหน้า เห็นไหมฮะคนเป็นหัวหน้าบางทีมันก็เสี่ยงอย่างนี้แหละลูกน้องตามหลังแต่แกเป็นหัวหน้าทีมแกก็บอกว่าจำได้ใช่ไหมวันที่10แกลาดตระเวนวันที่11แกไม่ได้ไปวันที่12ระเบิดตูมเลยมันน่าจะมาช่วงรอยต่อ11และเราก็เพิ่งทราบว่าวีรกรรมของท่านเนี้ยคุณผู้ชมฮะต้องชมเลยท่านเคยโดนระเบิดมาแล้วและท่านใส่หมวกเห็นบอกว่าหมวกฉีกขาดเลยนะฮะหมวกทหารแล้วแกรอดมาได้แต่ครั้งนี้ตอนที่แกเจอลูกพี่ลูกน้องแกบอกว่าผมขอโทษครั้งนี้ผมไม่รอดเนื่องจากมันแอบวางระเบิดมีเสียงรู้สึกตอนที่ญาติเนี่ยเขาเข้าไปคุยนะฮะกับสิบเอกธีรพลลองฟังเสียงช่วงนี้ดูหน่อยครับ
ไทยเฮานี่ละ
ครับ
ว่าน้อง
ตั้งแต่9ติดแต่9 โมงเสร็จนี่แหละครับ
ครับเองเลย
ครับน้องตัวเองแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าแป้วใจ
อืม
จนพูดอะไรไม่ออกว่ามีความกล้า มากหมอนี่
ครับ
ถึงปี54ก็จุดนี้แหละหมวกเหล็กเธอแตก
ครับ
ตรงนี้แหละ
อืมตอนนั้นโดนสะเก็ดระเบิดหรือว่า
ปืนใหญ่
ปืนใหญ่เลยตอน
ครับ แกไม่เคยท้อถอยเลยทั้งแกชอบทางนี้
ครับ
แกชอบทางทหารนี่แหละคือพื้นที่เจ้าของพื้นที่
ครับ
ก็ต้อง ตรวจตราทุกวันมันก็รอบกัดทุกวันอย่างนี้แหละมันก็ เขาเดินออกเขาเข้าแน่นอนครับพวกนี้มันคมไม่ได้ผมเคยเป็นอยู่หนองหนาปี2529ปี2530 31
ประจำการอยู่ตรงไหนยังไงอะครับ
อยู่หนองหนาก็เขตนี่แหละอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาแต่ก่อนมีอยู่เป็นคล้ายๆว่ามันเป็นศูนย์อพยพ
ครับ
ชมครับและตอนที่เขาเยี่ยมกันตัดภาพไปตอนที่เขาเยี่ยมและจับมือให้กำลังใจกันหน่อยภาพนี้สำคัญคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทางญาติเนี่ยประนามเลยนะเขมรมันเชื่อไม่ได้เขมรมันหมาแล้วมันไม่ได้หมาธรรมดาด้วยมันหมาลอบกัดเนี่ยนะฮะอันนี้ญาติพูดนะไม่ได้ผมใส่อารมณ์นะเข้าใจว่าละเอียดอ่อนแต่ญาติก็พูดผมก็พูดต่อให้หมาลอบกัดแล้วเนี่ยตอนนี้เขาให้กำลังใจกัน
ฟังข่าวทุกวันนะ
พื้นที่รับผิดชอบอย่างนี้ไม่เคยคิดว่ามันจะมาวางไว้ เพราะเดินลาดตระเวนทุกครั้งมีแต่ผมลงนำหน้าเพราะน้องๆเขาก็ไม่กล้าเขาก็อ้างว่าเขาไม่รู้พื้นที่ผมอาศัยเป็นคนอยู่นานแล้วก็ชำนาญทางด้วยแต่ระเบิดลูกนี้ก็น่าจะเป็นมาวางใหม่
ฟังข่าวทุกวันนั่นแหละ รู้ตั้งแต่นาทีที่ผิดที่ผิดนั่นแหละ สู้เว้ยสู้สู้
ครับ พื้นที่นี้เขาก็ไม่มีใครกล้าเดินนะแต่ผมอาศัยว่าผมเดินประจำ เพราะว่าผมพาเขาเดินลาดตระเวน มาจากลพบุรีเขาไม่รู้พื้นที่ ครับแม่ผมพาเดิน
มันเชื่อไม่ได้หรอกมันลอบทุกวันเลยพวกเฮียพวกนี้
ครับ ครับคงไม่ได้ครับทีนี้มันหอข้างแรก
ปี29พี่ก็ไปอยู่29 30 31
ครับ
อยู่แถวนั้นแต่ว่ามันตอนนั้นเป็นเขมรแดงอยู่แต่ก่อน
ครับ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับพวก เอ๊ะเขาพูดอะไรนะเมื่อกี้เฮียเฮียอะไรนะไม่ได้ยินพวกเฮียเฮียอะไรนะหรือพวก เหียกเหรอเขาบอกพวกเหียกพวกนี้มันเชื่อไม่ได้เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการประนามและเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ขอชื่นชมนะครับเราเองเนี่ยไม่รู้ภูมิหลังของทหารแต่ละท่านพอเรารู้โอ้โหปี54เขาก็ลบนี่ฮะแล้วเขารอดมาแล้วจากระเบิดเฉียดหัวแต่ครั้งนี้โดนที่ขานะครับ
ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยและล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับให้ดูที่สุรินทร์ปรากฏว่าวิธีการเก็บกู้ระเบิดที่เขมรมันทิ้งเอาไว้ที่สุรินทร์ก็เยอะมากนะฮะนี่ยังไม่หมดเลยล่าสุดที่ไหน
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมไปดูที่พนมดงรักหน่อยนะคะในทุ่งนาแล้วก็กลางสวนยางค่ะเป็นวันที่3แล้วนะคะที่บริเวณนี้เห็นบอกว่าจุดแรกไปก่อนเลย3ลูกในพื้นที่สวนปาล์มตำบลบักได1ลูกและก็ที่ตำบลตาเมียงอีก 2ลูก
คุณผู้ชมดูภาพนี้นะฮะนี่คือการขุดลึก7เมตรนะฮะหัวของมันฝังลงไป7เมตรเดี๋ยวดูตอนขุดฮะ นี่อันนี้คือการขุดและถ้าคุณผู้ชมดูหลุมมันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการเนี่ยเห็นใช่ไหมฮะคนลงไปนี่ก็น่าจะ2เมตรแล้วนะฮะแล้วก็ขนาดเดียวกันปัญหาก็คือในสวนป่านี่ลึกมาก7เมตรฮะหัวระเบิดลงไปอ่ะคุณผู้ชมดูนะฮะ นี่ฝังอยู่ในรูอีก คือคุณผู้ชมคงทราบนะถ้าใครติดตามข่าวช่อง8หูชีวิตเสี่ยงมากคือมันจะต้องเอาอะไรนะเชื้อระเบิดอ่ะเขาเรียกอะไรดินระเบิดอ่ะไปวางรอบๆแล้วค่อยบ้อมมันทีเดียวเนี่ยนะฮะเพื่อให้มันแตกแล้วก็ต้องคือถ้ามันอยู่บนถนนเนี่ยเอายางล้อมแต่อันนี้มันอยู่ในดินเห็นไหมฮะ นี่ หลุมนี่น่าจะประมาณ4ยัดลงไปอีกสัก2กว่า
โอ้
ล่อเข้าไป7เมตรนะฮะหัวมันอยู่ข้างในโดยวันนี้เองเนี่ยปัญหาก็คือเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยน้ำมันขังด้วยนะฮะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นต้องเอาหัวมันออกมาโดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะอุปสรรคคือน้ำในหลุมและการปฏิบัติการทำลายครั้งนี้ระเบิดเนี่ยเห็นบอกว่ามันแตกทำลายแล้ว 100% ซึ่งจะเห็นว่าขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนอกจาก BM21 แล้วยังมี PG7 อีกเนี่ยนะฮะซึ่งนี่อยู่ตามสวนปาล์มเดี๋ยวเอาบาร์ออกแป๊บหนึ่งก็ได้นี่ อันนี้คือภาพก่อนจุดทำลายนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้อีกจุดหนึ่งก็คือในสวนปาล์ม นี่ ยากมาก และเราจะไปเรียกร้อง ความเสียหายจากฮุนเซนก็ไม่ได้ด้วยเพราะมันไม่จ่ายแน่ๆอย่างที่เมื่อกี้พี่น้องเขาบอกเนี่ยนะฮะไม่ใช่ผมบอกนะ อาจจะระเบิดแล้วนะฮะ สังเกตไหมว่าอันนี้มันอยู่ในหลุมลึกความกระจายของมันเลยน้อยไม่เหมือนกับเมื่อกี้ตอนที่เราดูศรีสะเกษคือบนถนนอันนั้นถนนเราเละไปเลยเนี่ยนะฮะอันนี้อยู่ในหลุมแล้ว เพลงอีกรอบหนึ่งก็ได้ขอดูอีกรอบหนึ่งเพลงอีกรอบหนึ่งสิ แล้วลองดูภาพทหารเข้าไปเคลียร์หลุมโดยการกดระเบิดทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมฮะทำลายเสร็จสิ้นโดยเห็นบอกว่ามีท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ท่านมาดูเรื่องการทำลายวัตถุระเบิดด้วยจากนั้น EOD เนี่ยเตรียมปฏิบัติการทำลาย BM21 ซึ่งเห็นบอกเป็นหลุมที่ 2 ด้วยนะฮะเพราะว่าหลุมแรกเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
PG7 และเดี๋ยวมันจะมี BM21 อีกนะฮะซึ่งใน BM21 เนี่ยจะอยู่ในสวนยางห่างจากหลุมแรกประมาณ300 เมตรเมื่อตรวจสอบแล้วก็ขุดเจอหัวรบ BM21 อันนี้แตกแล้วแต่เนื่องจากตอนที่มันแตกเนี่ยเห็นบอกว่ามันพุ่งลงไปในชั้นหินนี่คือแน่นอนแหละมันต้องดูว่ามันระเบิดให้หมดแล้วหรือยังแล้วการขุดหลุมคุณผู้ชมดูนะฮะอันนี้ก็น่าจะ2 เมตรกว่า นี่
แล้วเราจะไปหลบใน
ฮะ เข้าใจเสียงน้องนักข่าวมั้งแล้วเราจะไปหลบยังไงเนี่ยนะฮะ แล้วน้องไม่นึกเหรอทหารอยู่ในหลุมเลยเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ นี่ก็อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีที่พี่ทหารเขาหยิบขึ้นมาเศษหัวของมันอ่ะเป็นเหมือนกับเศษสะเก็ดเหล็กเนี่ยความยากของมันคือน้ำมันขังอีกนะฮะ คือบางทีเราอยากให้เห็นว่า EOD คือตำรวจเนี่ยเขาเสียสละขนาดไหนในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับสิ่งที่เขมรมันทำกับเรา นี่เหนื่อยนะนั่นน่ะ
ค่ะ
เหงื่อแตกพลั่กเลยฮะ ทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งเสี่ยง เดี๋ยวมันจะมีซากเศษเหล็กนะฮะของหัว BM21 ที่มันแตกกระจายแต่มันยังฝังอยู่ในดิน เจอไหม อ๋อนี่วิธีการ บางทีเราไม่เห็นเราไม่รู้หรอกว่าพี่ตชด.ยากขนาดไหน และถ้าเราไม่เก็บคุณผู้ชมนึกออกไหมเกิดวันข้างหน้าไถพรวนดินอะไรจะเกิดขึ้นเกิดหัวมันจะอยู่ข้างใน เราก็จะบาดเจ็บอีกซึ่งล่าสุดพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดชนะฮะท่านเป็นรองจเรตำรวจและก็รักษาราชการรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ท่านบอกว่าวันนี้ระเบิดยังไม่แตกเนี่ย31 ลูกเก็บไปแล้ว10 ลูกเนี่ยนะฮะบางจุดต้องใช้รถแบ็คโฮเพราะว่าหัวระเบิดฝังลึกฟังเสียงท่านหน่อยฮะ
คือภาพรวมเนี่ยครับคือระเบิดเนี่ยที่ตกในพื้นที่เนี่ยที่สมบูรณ์นี่มีหลายลูกนะครับแต่ที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยคือยังไม่แตกเนี่ย30 ลูกนะครับซึ่งเราดำเนินการทำลายไปแล้วบางส่วนนะครับวันนี้เนี่ย เป็นการทำลายเพิ่มจุดแรกแล้วจุดที่2กำลังทำลายจุดที่3ต่อไปนะครับตรงนี้การปฏิบัติของเราเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทางอบต.
นะครับนำแมคโครมาขุด
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ EUD ซึ่ง EUD ของเราเนี่ยประกอบด้วยของตำรวจภูธร
ครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็ศูนย์ทุ่นระเบิดแห่งชาติมาร่วมกัน
ครับ
นะครับกายบังเราจุดแรกก็เรียบร้อยดีแล้ว
ครับ
จุดที่2นี่กำลังให้เจ้าที่ EUD วิเคราะห์ว่า รูประเบิดมันวางลักษณะใด
ครับ
แล้วจะควรจะทำลายลักษณะไหน
ครับ
นะครับก็น่าจะเรียบร้อยครับ
ทีนี้ความยากลำบากในการทำลาย
ความยากลำบาก
ครับ
มันก็มีอยู่2ส่วนครับส่วนแรกก็คือว่า1ลึกนะฮะ2ฝนตกหนักแล้วก็ทำให้ต้องใช้ในเครื่องมือหนักในการมาเปิดหลุมให้กว้างขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ
นี่ครับอันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับตชด.แล้วก็ตำรวจภาค 3เขาด้วยนะฮะอย่างที่บอกเขาดูแลภาคอีสานทหารออกไปรบตำรวจมานั่งเก็บระเบิดคุณผู้ชมฮะขณะที่วันนี้การฝังทุ่นระเบิดเนี่ยขอย้อนกลับไปที่ทหารเขมรหน่อยคือภาพนี้สำคัญที่ทางเพจกองทัพบกทันกระแสเอามาลงคือถ้ามันไม่ใช่เห็ดนะฮะไม่ใช่ฝังหมาเนี่ยฮะแล้วไม่ได้ฝังศพทหารเขมรด้วยกันเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นทุ่นระเบิดหรือเปล่านี่ฮะแล้วสิ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีทางฝั่งของเห็นบอกว่าตัวแทนของประเทศต่างๆจะไปลงพื้นที่ด้วยแล้วน่าสนใจคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะคือภาพต่างๆเนี่ยที่ถูกเอามาเผยแพร่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี้ยมันก็จะเป็นการบอกว่าทางฝั่งของกัมพูชาเองเขาก็น่าจะมีการกระทำอะไรบางอย่างอย่างต่อเนื่องไม่ได้อยู่นิ่งๆบ้านเราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษไม่ซัดอะไรเขาเลยแต่บ้านเขาเนี่ยเห็นไหมฮะฝังหมาเหรอฮะหรือว่าปลูกเห็ดคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจคือบ้านเขาเนี่ยก็ไม่ต่างกันอีกอันหนึ่งคือเรื่องความเชื่อเห็นบอกว่าบ้านเขาเนี่ยมีการจุดธูปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะขอให้คุ้มครองพวกเขาแล้วทันทีที่มีการจุดธูปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดอภิบาลคุ้มครองกองกำลังเขมรหลังจากนั้นเมื่อจุดธูปเสร็จปรากฏเมื่อคืนฝนถล่มฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซัดเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยน้ำฝน
อืม
หลังจากจุดธูปเสร็จน้ำท่วมบังเกอร์ฮะ
ใช่
นี่คุณผู้ชมดูนะฮะ นี่เอาไม่ต้องเปิดดนตรีไม่ต้องเปิดดนตรีนี่เดี๋ยวมันจะมีภาพอีกอันเนี่ยทีมงานที่น้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้ นี่มาอย่างแรงมาอย่างเต็มบังเกอร์กับของกินโดนเละเลยฮะ นี่ เห็นใช่ไหมฮะ ยุทธศาสตร์เขาเรียกอะไรภูมิศาสตร์เขาอยู่ต่ำเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกมันก็จะไหลลงไป